มีแฟนจนแต่เป็นคนดีมากควรพอหรือไปต่อ เราคบกับแฟนคนนี้มาเกือบเกือบสองปีเขาเป็นคนดีขยันน่ารักซื่อสัตย์ไม่เที่ยวไม่กินเหล้าแต่สูบบุหรี่เขาดูแลเราดีเสมอต้นเสมอปลายให้เกียรติเราคือเป็นผู้ชายในฝันของสาวๆหลายคนแต่ติดอย่างเดียวเขาจนค่ะจนมากคือเขาก็ทำงานนะขยันซะด้วยแต่คือภาระที่บ้านเยอะเขาคนเดียวดูแลทั้งบ้านค่ะกะอีแค่เงินเดือนหมื่นนิดๆเทียบกับรายจ่ายติดลบค่ะแต่ละเดือนส่วนบ้านเราฐานะกลางๆค่ะไม่ถึงกับลำบากทำงานบริษัทสบายๆแต่เรามีบ้านกับรถที่พ่อกับแม่สร้างไว้ให้แล้วแต่เขาสิคะบ้านก็ยังต้องเช่ารถก็ไม่มีพูดง่ายๆคือต้องเริ่มใหม่ทุกอย่างค่ะคือเราอะค่อนข้างจะเจอคนเยอะเพราะด้วยหน้าที่การงานของเราเราเป็นฝ่ายขายต้องติดต่อกับลูกค้าเลยจะมีลูกค้ามาจีบบ้างซึ่งบอกเลยว่าก็เคยแอบคิดนะเราเลวเนอะแต่เพราะความดีของแฟนเราเราเลยไม่เคยนอกใจเขาจริงๆสักทีแต่บางครั้งเราก็มองตัวเราเองนะว่าจะยอมลำบากหรอคือเราสับสนเขาว่าจะทำไงดีจะคบเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาสร้างทุกอย่างต่อไปหรือเริ่มใหม่กับใครสักคนที่มีพร้อม
ความดีซื้อข้าวกินได้ไหมครับ
ความรักจะบินหนีไปเมื่อความจนเข้ามา ถ้าไม่เอาเราเอาแค่เป็นคนดีสำหรับเราก็พอแล้วค่ะ
เลิกเถอะผมสงสารผู้ชายความคิดนี้มาสักพักไม่รอดแน่ๆถึงขั้นเอามาถามกันเลยทีเดียวใจคุณแค่เรื่องเงินเรื่องฐานะมากกว่าก็เลิกครับแล้วหาคนใหม่ดูอันดับแรกฐานะก่อนเลยครับจะได้ไม่ต้องมาตั้งกระทู้ซ้ำครับเข้าใจครับคนจนอยู่ด้วยแล้วอาจกระท่อนกระแท่นแล้วเขายังทำงานไหมครับที่เขาจนเพราะต้องรับผิดชอบที่บ้านทั้งบ้าน หายากนะครับคนถ้าขยันยังไงก็ไม่ลำบากหรอกครับไม่พิมพ์ต่อละง่วงครับ ให้โอกาสแฟนคุณที่จะสร้างตัวเพราะผมเชื่อว่าพอเวลาผ่านไปหน้าที่การงานเขาจะโตขึ้นเองตามอายุงาน และรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นคนขยันแล้วไม่ต้องกลัวอดตายเพียงแต่คุณอาจจะกระตุ้นให้เขาหาช่องทางที่เจริญกว่านี้มีรายได้มากกว่านี้ครับการที่จะทิ้งเขาไปเพราะตอนนี้เขาจนเป็นทางเลือกที่ไม่ฉลาดเลยอย่าลืมนะครับว่า วันหนึ่งคนเราก็รวยได้หากขยันทำงานแต่คนดีๆไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆคุณจะทิ้งสิ่งที่อยู่กับคุณตอนนี้แล้วไปวัดดวงเอาคนรวยแต่จะดีแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้หรือจะหาคนที่ดีตอนนี้และมีแนวโน้มจะรวยในอนาคตล่ะครับเป็นผมผมจะเลือกคนที่ดีตอนนี้และขยันครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนที่ขยันและมีไหวพริบในการทำงานขยันหาการลงทุนจะจนตลอดไปครับ